ค่ะก็สวัสดี ท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะที่มีฝนตกด้วยอากาศดีบรรยากาศดี ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเทน้ำฝนเพื่อแผ่นดินจะได้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ชำระความร้อนให้กับเราปรับบรรยากาศให้กับเราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
กาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 26 ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน พร้อมกับราคะและตัณหาแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าอวดตัว อย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉากันเลย โรมบทที่ 5 ข้อที่ 5 และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 1 และข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 13 และข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 22 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด ท่านที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านผู้เป็นคนแปลกถิ่นและคนต่างด้าว ให้เว้นจากตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งต่อสู้กับวิญญาณจิต จงรักษาความประพฤติอันดีของพวกท่านไว้ในหมู่คนต่างชาติ เพื่อว่าเมื่อพวกเขาใส่ร้ายพวกท่านว่าประพฤติชั่ว พวกเขาจะได้เห็นคุณความดีของพวกท่าน และจะได้สรรเสริญพระเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จมาเยือน พวกท่านจงยอมเชื่อฟังผู้มีสิทธิอำนาจ เพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นจักรพรรดิผู้มีอำนาจ จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่ว แต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า จงให้เกียรติทุกคน จงรักพวกพี่น้อง จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ พวกท่านที่เป็นคนใช้ จงยอมอยู่ใต้บังคับนายของพวกท่านด้วยความยำเกรงทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะนายที่เป็นคนใจดี และเห็นอกเห็นใจเท่านั้น แต่ทั้งนายที่ร้ายด้วย เพราะว่าสิ่งนี้เป็นที่พอพระทัย ก็ต่อเมื่อคนหนึ่งคนใดด้วยเห็นแก่พระเจ้ายอมแบกรับความเจ็บปวดต่างๆ โดยการทนทุกข์อย่างไร้ความเป็นธรรม เพราะจะเป็นความดีความชอบอย่างไร ถ้าพวกท่านสู้ทนเมื่อถูกเฆี่ยน เพราะการทำชั่วนั้น แต่ถ้าพวกท่านทำดีและต้องทนทุกข์ลำบาก สิ่งนี้ก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลย และไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย ครับ
ค่ะขอบคุณมากนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าธรรมชาติของชีวิตใหม่ในกาลาเทียบทที่5ข้อ22เป็นข้อพระคัมภีร์หลักฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีและความสัตย์ซื่อเมื่อเราเป็นคริสเตียนหรือเรามีชีวิตใหม่หรือชีวิตที่บังเกิดใหม่เราอาจจะมีคำถามที่บอกว่า ถ้าเราบังเกิดใหม่แล้วและทำไมเรายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่หรือคนนั้นคนนี้ที่เราบอกว่าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วทำไมเรายังมีความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาความเย่อหยิ่งในใจของเขาและก็ของเราและเราก็มีคำถามว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไร วันนี้นะคะพระเจ้าต้องการให้เราที่จะรู้จักวิธีจัดการเราสามารถขจัดสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราโดยเราอธิษฐานขอให้พระเจ้านำสิ่งเหล่านั้นออกจากชีวิตของเราอันดับต้นๆหรืออันดับแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ว่าการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าการที่เราเป็นคริสเตียนมันหมายถึงอะไรถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่เราต้องใส่ใจนะชีวิตใหม่ของเราเราต้องทราบว่าคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาสร้างเราใหม่นะแล้วก็วิญญาณของเราก็จะถูกเปลี่ยนถูกสร้างใหม่ก็จะมีสิ่งที่พิเศษก็คือพระเจ้าจะประทานผลของพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านของเราแต่ละคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเราจึงตระหนักถึงชีวิตใหม่ชีวิตที่มีพระเจ้าชีวิตที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีผลของพระวิญญาณเช่นมีความรักมีความปลาบปลื้มใจมีสันติสุขมีความอดกลั้นใจความปราณีความดีแล้วก็ความสัตย์ซื่อความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาและความเย่อหยิ่งไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวิญญาณมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่หรือไม่ใช่ธรรมชาติของคนที่ถูกสร้างใหม่มันเป็นชีวิตเก่ามันเป็นชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างใหม่เลยมันเป็นชีวิตยังไม่ได้บังเกิดใหม่เพราะนั้นการเป็นคริสเตียนการเป็นลูกของพระเจ้า แม้ว่ามันจะมีความเกลียดความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาความเย่อหยิ่งอยู่ในใจของเราวันนี้ข่าวดีเมื่อเราคิดถึงพระเจ้าเราก็คิดถึงการบังเกิดใหม่คิดถึงชีวิตใหม่เราอธิษฐานให้พระเจ้านำสิ่งเหล่านี้ออกไป เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้อยู่ในวิญญาณของเราที่บอกว่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่เราจึงปฏิเสธที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้พักอยู่กับเราหรืออาศัยอยู่กับเราหรือเราอาศัยผูกพันกับนิสัยแบบนี้เราต้องผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องผูกพันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเราต้องขอจากพระเจ้าด้วยถ้าไม่ขอพระเจ้าไม่ทำนะและเราก็ร่วมงานกับพระเจ้าด้วยเมื่อความเกลียดเข้ามาเราต้องปฏิเสธความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาเข้ามาความเย่อหยิ่งเข้ามาเราต้องกำจัดมันโดยการที่เราปฏิเสธออกมาด้วยคำพูดของเราและเราก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราไม่ให้นิสัยแบบนี้มาพักอยู่กับเราเราสามารถกำจัดมันออกได้ด้วยการที่เราปฏิเสธนี่แหละยืนยันไม่รับมันไว้ไม่ให้มันพักอยู่กับเราไม่ให้มันอาศัยอยู่กับเราแม้มันจะเข้ามาในบางครั้งบางคราวเราต้องกำจัดมันออกไปโดยการที่เราไม่รับปฏิเสธเราไม่รับสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระวิญญาณมันเป็นวิญญาณของโลกเป็นวิญญาณของมารซาตานที่มันจะเข้ามาทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ตามโลกตามมารเพราะฉะนั้นเรากำจัดได้เหมือนขี้ฝุ่นเข้ามาในบ้านเราเราก็รักษาความสะอาดได้เหมือนเราใส่เสื้อผ้าเราต้องการเสื้อผ้าสะอาดเราก็ไปซักวิถีชีวิตของคริสเตียนเช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งที่ไม่ดีมันเข้ามาเป็นในลักษณะมีความเกลียดชังมีความโกรธมีความขมขื่นมีความอิจฉาริษยาหรือว่ามีวิญญาณเย่อหยิ่งหรือมีความคิดในแง่ลบคำพูดในแง่ลบเราสามารถปฏิเสธมันได้พระเจ้าให้สิทธิอำนาจเราในการที่จะรื้อถอนสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราในมัทธิวบทที่18ข้อ18บอกกับเราชัดเจนถ้าเราไม่อนุญาตสิ่งใดพระเจ้าก็ไม่อนุญาตสิ่งเหล่านั้นและเรามีสิทธิ์ที่จะถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีออกจากวิญญาณของเราได้ด้วยไม่ใช่แต่ถอดถอนอำนาจของมารซาตานได้หรือว่าขับผีได้เราขับนิสัยที่ไม่ดีออกไปปฏิเสธนิสัยที่แย่ๆออกไปจากชีวิตของเราได้เพราะเรามีพระวิญญาณแล้วเรามีชีวิตใหม่แล้วเราบังเกิดใหม่แล้วไม่ได้บอกว่ามันไม่มีความโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทอิจฉาริษยาความเย่อหยิ่งมันมีอยู่แล้วชีวิตเก่าพยายามที่จะเข้ามาแต่เราปฏิเสธ เพราะเราใส่ใจสนใจชีวิตใหม่เราต้องการที่จะมีชีวิตใหม่เราสนใจการบังเกิดใหม่ชีวิตที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเป็นของพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่เราบังเกิดใหม่มารซาตานพยายามที่จะหาโอกาสที่จะเข้ามาผ่านนะ เนื้อหนังของเรานี่แหละเราต้องปิดประตูเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราเนี่ยเป็นคนฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณจะเปลี่ยนเรานะคะเราจะมีชีวิตใหม่เราจะบังเกิดใหม่ถ้าสิ่งของเก่าจะเข้ามาเรามีสิทธิ์ถอดถอนออกได้คริสเตียนมีสิทธิอำนาจในการที่จะถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีด้วยและในมัทธิวบทที่15ข้อ13ที่บอกว่าต้นไม้ที่ไม่ดีที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราถอดถอนออกได้ไม่ให้มันมาปลูกมาหว่านในชีวิตของเราชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถที่จะถอดถอนนิสัยที่ไม่ดีขับมันออกได้ทั้งปฏิเสธด้วยคำพูดคำอธิษฐานและก็ทั้งการไม่เอามันมาพักอยู่เอานิสัยที่ไม่ดีในอารมณ์ความคิดของเราเราต้องกำจัดมันออกไปด้วยการที่เราปฏิเสธนี่แหละนั้นเรามีกันทุกคนค่ะชีวิตเก่าชีวิตที่แบบเนื้อหนังถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเราก็อยู่ในเส้นทางแห่งความตายตายฝ่ายวิญญาณได้ สิ่งเหล่านี้แหละมันจะมาทำให้เราตาย เต็มไปด้วยความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาแล้วก็เย่อหยิ่งเพราะว่าเป็นการงานเนื้อหนังเป็นชีวิตเก่าของเราแต่เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้พักอาศัยกับเราเราจะต้องปฏิเสธแม้มันจะพยายามเข้ามาผ่านปัญหาผ่านสิ่งแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา เรากำจัดมันออกได้โดยการที่เราไม่สนใจมันไม่ใส่ใจมันแล้วปฏิเสธมันแล้วก็ขับมันออกไป เราไม่ต้อนรับมันมันก็ไม่อยู่นะเพราะนั้นชีวิตใหม่ของเราคริสเตียนเนี่ยมีสิทธิอำนาจสามารถที่จะกำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราออกจากความคิดของเราออกจากวิญญาณของเรา ออกจากพฤติกรรมของเราได้โดยการที่เรามอบชีวิตของเรามอบจิตวิญญาณของเราให้พระเจ้าแล้วและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเหลือเราในการที่จะดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบชีวิตของเราที่บอกว่าเราบังเกิดใหม่เราเป็นคริสเตียนแล้วธรรมชาติของชีวิตใหม่ธรรมชาติที่บังเกิดใหม่ชีวิตใหม่ของเราไม่ใช่แบบนั้นแบบไหนก็คือไม่ใช่นิสัยหรือวิญญาณแห่งความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นและอิจฉาริษยาและความเย่อหยิ่งไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นที่จะอยู่ในวิญญาณของมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่วิญญาณที่ถูกสร้างใหม่ก็คือเอาความรักความปราบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา นี่คือชีวิตที่บังเกิดใหม่ชีวิตธรรมชาติใหม่ที่แท้จริงของคริสเตียนของเราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเราปฏิเสธชีวิตเก่าได้เลยพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราตั้งแต่เราจัดการกับเนื้อหนังของเราหรือชีวิตเก่าสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ เรามีสิทธิทำได้เหมือนพระคำของพระเจ้าบอกกับเราเรามีสิทธิอำนาจจัดการกับการงานเนื้อหนังหรือนิสัยที่มีความเกลียดที่มีความโกรธที่มีความขมขื่นที่เป็นความอิจฉาริษยาได้ความเย่อหยิ่งได้พระเจ้าให้อำนาจกับชีวิตของพวกเราไม่ใช่แต่เพียงเราไปขับผีได้ไม่ใช่แต่เพียงเราไปรักษาโรคได้ไม่เพียงแต่เราไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พระเจ้าอวยพรเราได้แต่เราสามารถกำจัดสิ่งที่ชั่วออกไปจากชีวิตของเราได้นิสัยที่ไม่ดีออกได้นี่คือการเจิมนี่คือฤทธิเดชที่เราจะใช้เข้ามาในชีวิตของเรา นี่คือวิญญาณของเราเราต้องเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของเรา เราเป็นใครเราเป็นคริสเตียนเราเป็นใครเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นใครเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า สิ่งที่ไม่ดีมันจะเข้ามาอยู่แล้วแหละมารซาตานพยายามที่จะหว่านความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาและความเย่อหยิ่งเข้ามาเพื่อเราจะมีชีวิตที่เป็นมลทินเหมือนพวกมัน แต่วันนี้เราสามารถที่จะกำจัดนะสิ่งเหล่านี้ได้เรามีสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ดีเราจะไม่ให้มันเข้ามาเปื้อนในชีวิตของเรา เราจะต้องปฏิเสธเอาตัดความสัมพันธ์พูดออกมาขับมันออกไปและไม่เลือกปฏิบัติแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับการที่เรารู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นใครถ้าเรามีชีวิตใหม่เรามีชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีความอดกลั้นใจมีความรักมีความปราบปลื้มใจ ความปราณีความดีและความสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อต่อใครต่อพระเจ้าพระเจ้ามีพระลักษณะที่ดียอดเยี่ยมและชีวิตของเราจะมีสิ่งที่สวยงามมากมายเกิดขึ้นเมื่อเรามีวิญญาณที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เราจะมีผลพระวิญญาณวิญญาณของเราจะมีผลผลิตถ้าเราบอกว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจึงมีผลผลิตที่บริสุทธิ์ เราจึงมีผลผลิตแห่งจิตวิญญาณของเราที่เป็นผลของการบังเกิดใหม่เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเราบอกว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีผลผลิตก็คือมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ผลของการงานเนื้อหนังไม่ใช่ผลของความบาป เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปนี่แน่จะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็มีผลผลิตที่มีผลของพระวิญญาณมีความรักมีความปราณีมีความปราบปลื้มใจมีสันติสุขมีความอดกลั้นใจความดีความสัตย์ซื่อนี่คือผลของการบังเกิดใหม่นี่คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผลของชีวิตเก่าชีวิตที่ยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าก็คืออะไรล่ะ โกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทลาขมขื่นอิจฉาตาร้อนความเย่อหยิ่งมันไม่ใช่ผลของชีวิตใหม่นะมันเป็นผลของชีวิตเก่า เราต้องปฏิเสธที่จะไม่ให้มันมาพักอาศัยอยู่ในชีวิตใหม่ของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าตอนนี้เรามีชีวิตใหม่แล้วเราต้องตระหนักว่าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นผู้บังเกิดใหม่เป็นธรรมชาติใหม่นะคะก็คือมีธรรมชาติของพระเจ้ามีธรรมชาติของผลผลิตใหม่ เมื่อเราบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าเราเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมพระคัมภีร์นะคะกล่าวว่าความรักของพระเจ้าได้ส่งเข้ามาสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์โรมบทที่5ข้อที่5นี่หมายความว่าไม่มีที่ว่างเหลือในใจของเราสำหรับความเกลียดชัง เพราะว่าพระวิญญาณอยู่เต็มไม่มีที่ว่างสำหรับความขมขื่นไม่มีที่ว่างสำหรับความอิจฉาและทั้งหมดที่เป็นแง่ลบสิ่งเหล่านั้นคือการงานของเนื้อหนังสิ่งที่พระองค์บอกเราก็คือพระองค์ต้องการให้เราอธิษฐานขับมันออกไปทิ้งมันไปปฏิเสธมันไปถ้าไม่งั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถ้าเราเป็นคริสเตียนเนื้อหนังก็ไม่แตกต่างกับการเป็นชาวโลกหรือว่าอาจจะหนักไปกว่านั้นนะคะก็คือเป็นไส้ศึกของมารที่จะให้มารซาตานมาพักอาศัยเราก็ไม่แปลกใจนิสัยที่แย่ๆนิสัยที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเรายอมให้มารซาตานให้การงานเนื้อหนังของเราเปิดประตูต้อนรับกับมารมีแต่ความโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทลาดขมขื่นเย่อหยิ่งจองหองนะคะเราไม่มีผลของพระวิญญาณเราไม่ให้พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอันนี้ก็เราต้องไปรับผิดชอบเราจะทำยังไงเราต้องไปทำการบ้านเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อพระพักตร์พระเจ้าทุกคนสิ่งที่เราควรจะแสดงออกมาไม่ใช่ผลของการงานเนื้อหนังเพราะว่าเรามีชีวิตใหม่แล้วเราต้องแสดงออกมาด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ปากของเรานี่แหละปฏิเสธบาปปฏิเสธความโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทการกินอาหารก็กินเข้าไปในทางปากเวลาเราขนาบขับไล่ผีมารซาตานหรือว่ากำจัดสิ่งที่เป็นมลทินหรือนิสัยที่ไม่ดีพระเจ้าใช้ปากเรานี่แหละให้ปฏิเสธประกาศปฏิเสธออกมาพระเจ้าจะยอมรับแม้แต่ความเชื่อของเราความรอดของเราก็จะต้องเชื่อด้วยใจรับด้วยปากประกาศว่าเรามีความรักในใจก็จะเป็นตามนั้นนี่คือปากของเราเป็นปากของพระเจ้าใช้ปฏิเสธสิ่งนั้นสิ่งนี้เราสามารถที่จะใช้สิทธิอำนาจผ่านปากของเรานี่คือสิ่งที่เราจะต้องเริ่มทำโอ้ยไม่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 เอาถ้าความเกลียดมาไม่ไม่ไม่ฉันไม่รับแก ความขมขื่นโอ้ไม่นะฮะ ปฏิเสธยกเลิกถอดถอนออกได้และพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้อำนาจกับเราพระเจ้าจะให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่ปฏิเสธหรือยกเลิกอะไรก็ได้แล้วในใจของเราก็จะไปตามนั้นเราต้องพูดต่อไปเรื่อยๆถ้ามันยังไม่ออกมาเราต้องพูดให้ปฏิเสธไม่รับเพราะปากของเราจะควบคุมชีวิตของเราให้เราพูดว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและให้เราพูดว่าเรามีพระวิญญาณเรามีผลพระวิญญาณเรามีความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขค่ะเรารับสิ่งเหล่านี้เรารับผลของพระวิญญาณเราต้อนรับพระวิญญาณเราจะมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือการเดินในธรรมชาติของพระเจ้ายิ่งเราพูดเรื่องความรักของพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะการสำแดงความรักของพระคริสต์ที่อยู่ในชีวิตของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเราจะไม่พูดคำว่าฉันเกลียดแก เราเกลียดบาปได้นะคะ <laughs> ฉันเกลียดมารเนี่ยได้แต่ฉันเกลียดคนนั้นฉันเกลียดคนนี้มันก็จะทำให้เรายิ่งเกลียดนะคะ ถ้าเราบอกว่าฉันรักคนนั้นฉันรักคนนี้ด้วยความรักที่บริสุทธิ์ใจนะคะไม่ใช่ราคะตัณหาพระเจ้าก็จะให้ความรักของพระเจ้าเนี่ยนะคะบริสุทธิ์สวยงามในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นการบังเกิดใหม่โดยธรรมชาติของพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจของเราวิญญาณของเราเมื่อเราพูดผลของพระวิญญาณเราพูดสิ่งที่มาจากพระเจ้าคำพูดของเราจะควบคุมชีวิตของเราถ้าเราปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราด้วยคำพูดของเรามันก็จะเป็นจริงชีวิตของเรามีฤทธิ์เดชขนาดนั้นชีวิตของเรามีสิทธิอำนาจขนาดนั้นจัดการกับสิ่งที่ไม่ดีออกไปยกเลิกถอดถอนนะกิจการกิจกรรมของมารซาตานก็ได้หักล้างล้มล้างอำนาจความบาปความชั่วเราปฏิเสธมันได้โดยคำพูดของเราเราไม่รับสิ่งที่ไม่ดีเราไม่รับสิ่งที่มาจากมารเราไม่รับการงานเนื้อหนังเพราะเรามีชีวิตใหม่เรามีธรรมชาติใหม่ปฏิเสธทุกวันเรื่อยไปจนกว่าชีวิตของเราจะพัฒนาและเติบโตและมีชีวิตที่มีผลผลิตแห่งวิญญาณของเราก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์มันจะมีเรื่องที่จะทำให้เราขมขื่นมันจะมีเรื่องที่จะทำให้เราเกลียดให้เราโกรธให้เรามีสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนื้อหนังทุกวันทุกคนมีด้วยฉันมีด้วยพี่น้องมีด้วยไม่ว่าเราจะเป็นคนรักพระเจ้าขนาดไหนก็จะมีสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็คือมีความโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทขมขื่นนะคะอิจฉาริษยาอย่าบอกว่ามันไม่มี มันพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตใหม่ของเราเราต้องปฏิเสธเราต้องรักษาชีวิตใหม่ของเราโดยการพึ่งพาพระเจ้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีกวาดขยะทุกวันเรื่อยไป แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเหลือเราเราปฏิเสธได้ทุกวันค่ะเพราะนั้นการบังเกิดใหม่ก็คือการที่เราปฏิเสธความบาปปฏิเสธการงานเนื้อหนังเราต้องการพระวิญญาณเราต้องการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราและเราก็มีส่วนร่วมวิธีไหนพูดปฏิเสธความบาปอธิษฐานขนาบขับไล่ออกไปเหมือนเราขับผีนี่แหละเหมือนเราปฏิเสธโรคภัยไข้เจ็บออกจากร่างกายเรานี่แหละแล้วนิสัยที่ไม่ดีมันจะไม่เกาะมันจะไม่มีที่พักอาศัยในจิตวิญญาณของคนที่บังเกิดใหม่มันมีสงครามมันมีการต่อสู้นิสัยที่ไม่ดีหรือการงานเนื้อหนังมันก็อยากจะควบคุมชีวิตของเราแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเราต่อสู้การงานเนื้อหนังเราก็จะชนะการที่เรามีชีวิตใหม่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต่อสู้กับการงานเนื้อหนังนะคะมันเป็นเรื่องที่เราจะทำสงครามการงานเนื้อหนังกับพระวิญญาณต่อสู้กันค่ะถ้าเราอยากจะรักพระเจ้าเนื้อหนังมันก็เริ่มแผงฤทธิ์ออกมาถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ตั้งใจที่จะมีชีวิตใหม่ต้องการที่จะดำเนินชีวิตเชื่อฟังและทำตามถ้อยคำของพระเจ้าชีวิตเก่ามันก็จะเริ่มแผงฤทธิ์อีกเราต้องต่อต้านมันเราต้องต่อสู้กับมันโดยวิธีการที่เรายืนหยัดว่าเราเป็นคริสเตียนเป็นคนบังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราปฏิเสธการงานเนื้อหนังนิสัยที่มาจากชีวิตเก่าทุกวันฮาเลลูยาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการดำเนินชีวิตว่าเราเป็นของพระเจ้าเรามีพระวิญญาณเรามีวิญญาณที่มีผลผลิตที่แตกต่างให้เราตระหนักในสิ่งที่อยู่ในวิญญาณของเราว่าเรามีชีวิตเก่าอยู่ไหมหรือเรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีการกระทำที่สอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงเพราะนั้นหลายคนบอกว่าการที่เรามีชีวิตใหม่การที่เราบังเกิดใหม่มันยังมีสิ่งเหล่านี้ไหมถ้ามันมีเราต้องกำจัดเราต้องขนาบและขับไล่มันออกไปแล้วก็เราก็ตัดสินใจที่จะเดินกับพระวิญญาณเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะมีชีวิตที่เจริญและมีนิสัยที่ดีงามมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะชนะนิสัยที่แย่ๆเราก็ไม่ให้ที่พักกับมันเราต้องกำจัดเราต้องกวาดขยะทุกวัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ในการเดินในพระวิญญาณเพื่อเราจะไม่ให้นิสัยเก่าๆมาเติมเต็มในชีวิตของเราเราจะไม่โอพงจะค่ะเติมเต็มด้วยกิเลสตัณหาเนื้อหนังแต่เราจะเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะปฏิเสธการงานเนื้อหนังและเราก็จะรับพระวิญญาณแล้วก็ผลของพระวิญญาณที่จะเข้ามาผลิตในชีวิตของเรานี่คือชีวิตใหม่ที่เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการดำรงชีวิตเราจะสวมสภาพใหม่ สวมใส่มนุษย์ใหม่คือการที่เราปฏิเสธสิ่งเก่าแล้วก็สวมสภาพใหม่การดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองขอพระเจ้าอวยพรเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับองค์เจ้าค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะมีผลผลิตที่ดียอดเยี่ยมให้กับชีวิตใหม่ของเราเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สถิตอยู่กับเราช่วยเหลือเราตลอดเราจะชนะเนื้อหนังเราจะชนะความโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทลากขมขื่นความเย่อหยิ่งต่างๆความอิจฉาริษยาความขมขื่นความโกรธเกลียดมันจะออกไปเราปฏิเสธยกเลิกถอดถอนชำระล้างสิ่งที่สกปรกออกไปจากชีวิตของเราเรามอบชีวิตของเราให้กับพระวิญญาณให้กับพระเจ้าในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะอาจารย์ขอพระเจ้า
เจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์อาจารย์
ขอพระเจ้าอวยพร